สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว แป้งสปริงซองรุ่นเก่านะครับผมมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนี่ยผมเป็นแป้งสปริงซองรุ่นเก่านะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้คลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ